สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะวันนี้ก็ต้อนรับทุกท่านใน บรรยากาศพิเศษเพื่อแจ้งข่าว ในวาระพิเศษนะคะ
ครับก็อย่างที่ประกาศไปเมื่อตอนเที่ยงนะครับ
ก็หลายท่านได้เห็นในเพจแล้วนะคะ
ใช่ครับก็ถ้าอาจารย์จากเราไปด้วยความสงบนะครับเมื่อวานเวลา 1 ทุ่ม 2 นาทีนะครับ
ค่ะ
ก็ครอบครัวคณะแพทย์ทุกคนทำดีที่สุดทำสุดความสามารถนะครับ แล้วก็จนวินาทีสุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่าให้อาจารย์พักผ่อน ก็เรียบร้อยนะครับแต่ว่าที่ทางเรายังไม่ประกาศเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้ช่วงวันหยุด แล้วมันก็มีหลายเรื่องที่ไม่สะดวกอย่างเช่นวัดต่างๆ กิจกรรมต่างๆนะครับก็ ไม่สะดวกทั้งสิ้นเลยเราก็เลยตั้งใจว่ารอให้เสร็จงานก่อนเราเตรียมงานให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยประกาศให้ทุกท่านทราบ
คือในครั้งแรกเนี่ยเราวางแผนว่าเราจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 นะคะหลังจากที่เรากำหนดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราทราบมาว่าข่าวสารรั่วไหลนะคะ
ครับ แล้วก็ รั่วไหล
แล้วก็ไปข่าวลือก็มีนะคะแล้วก็ใช่
ใช่ข่าวลือก็มีข่าวไม่เข้าใจก็มีข่าว
ใช่ค่ะ
โคมลอยมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับฉะนั้นทำให้เราตัดสินใจว่าเราก็จะแถลงข่าวให้ทราบเป็น
ค่ะ อย่างเป็นทางการแล้วกันค่ะ
อย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าเหตุผลนี่ก็คือเมื่อตอนบ่ายเนี่ยเราก็เพิ่งไปคุยกับสถานที่ที่จัดงานท่านอาจารย์มา แล้วก็เราก็เตรียมทุกอย่างแล้วก็นัดทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเราถึงจะค่อยมาแจ้งให้ทุกคนเข้าใจได้นะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับขอความร่วมมือขอความ
ค่ะ
เมตตานะถ้าเราจะแชร์ข่าวสาร หรือส่งข้อมูลต่างๆเรื่องของท่านอาจารย์นะครับขอให้แชร์ไปจากเพจหลักฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเท่านั้นนะครับงดการส่งกันเองนะครับหรือว่าการวิพากษ์กันเอง การไปบอกต่อเพื่อนโดยที่บอกข้อความไม่ครบและไม่เข้าใจทำให้เกิดความสับสนอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของอาคารเรียนในเรื่องของที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดความสับสนกันแบบ
รีสอร์ท
วุ่นวายใหญ่โตเลย นะก็เลยกลายเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยจริงๆเราก็ไม่พร้อมที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับแต่ว่าเราก็โอเคละเพื่อให้ทุกอย่างที่ท่านอาจารย์สร้างไว้เนี่ยคงดำเนินหรือว่า รันไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับเราก็เลยตั้งใจว่าวันนี้เราจะประกาศให้ทุกคนทราบอย่างเป็นทางการนะครับเอาสำหรับเรื่
ก็สรุปแล้วนะคะ
องแรกก่อนนะ
ก็คืองานสวดพระอภิธรรมเนี่ยจะจัดขึ้น หลังสงกรานต์นะคะจะเริ่มในวันที่ 17 เมษายน
ครับ
ดำเนิน 3 คืนนะคะ 17 18 19 แล้วก็จะฌาปนกิจในวันที่ 20 เมษายนนะคะ คือโดยความตั้งใจเนี่ยท่านแล้วก็เราจะจัดที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะคะเพราะถือว่า ท่านอาจารย์กับมาม่านะคะก็เป็นอุปถากวัดนี้
ครับ ครับ
มานานนะคะ
ก็เกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่าท่านเจ้าคุณวิรยุทธ์กับท่านเจ้าวาดปัจจุบันนี้ก็เป็นสหธรรมิกกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญาเหมือนกันนะครับ
พระราชวัชรธรรมภานีนะคะท่านก็มีแนวความคิดว่า
ครับ
ใน งานที่จัดให้แก่ผู้วายชนเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เราจะสร้างแต่บุญนะคะเราจะไม่สร้างบาปอีกแล้วนะคะ
ครับ อืม อืม
แล้วในการวัดปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยการดูแลกายการดูแลใจ
อืม
ใดๆก็ตาม ผู้วายชนได้ปฏิบัติมาอย่างดีแล้วก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ
อืม ครับ
ในฐานะที่ท่านอาจารย์เป็นทั้งผู้นำทางความคิดนะคะ
ผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะให้กับลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ครับ
ท่านก็อยากจะให้งานของท่านอาจารย์เนี่ยเป็นงานส่งท้ายที่เป็นแบบอย่างที่ดีตามวิถีพุทธโดยแท้จริง
ครับ
นะคะไม่ทิ้งภาระไม่ทิ้ง
ก็
อะไรใดๆไว้ให้เป็นภาระแก่พระสงฆ์หรือว่าให้เป็นภาระแก่คนรอบข้างแก่ครอบครัวนะคะ
ใช่ นะครับ
ดังนั้นเราจึงจัดงานแค่3วันนะคะ
ใช่ แล้วก็โดยเราเลือกจัดงานที่วัดชลประทานนะครับเนื่องด้วยก็ตรงกับอัธยาศัยหรือว่านิสัยของท่านอาจารย์ที่ไม่ได้ชอบระเบียบหรือว่าพิธีการมากนะครับชอบความเรียบง่าย เน้น ถึงเนื้องานมากกว่าเน้นถึงความสิ่งรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกจะจัดงานที่นี่นะครับ
ค่ะ
กำหนดการในการสวดอภิธรรมศพนะครับก็คือจะเริ่มทุกวันนะครับจะเริ่มที่ 6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
เริ่มวันแรกคือวันที่17 เมษายนนะครับวันแรกนะครับ17 เมษายนนะครับวันที่2วันที่18 เมษายน แล้วก็วันที่3คือ19 เมษายนนะครับ แล้วก็3วันนี้นะครับเริ่มพิธีตอน 6 โมงเย็นนะครับที่สถานที่นะครับก็คือ
สุคติธรรมสถานนะคะเป็นอาคารใหม่ นะคะที่ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะลงรูปให้ทราบนะคะชั้น1ห้อง3นะคะ
ครับ
ก็ถ้าเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยก็ควรจะไปก่อนเวลาที่จะเริ่มพิธีนะคะเพราะว่าทางวัดท่านตรงเวลามากนะคะแล้วเราก็งดหรีดในทุกกรณีนะคะ
ครับ ตรงเวลามาก ในงานนะครับ
งดหรีดงดมาลัยด้วยนะคะ
งดพวงหรีดนะครับงดมาลัยดอกไม้สดนะครับไม่ต้องทำมาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านที่ร่วมอยากจะร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับท่านอาจารย์ก็ตั้งใจ
ค่ะ
ในครั้งสุดท้ายของท่านอาจารย์ก็จะทำบุญเหมือนกันนะครับโดยการสร้างศาสนสถานไว้ที่วัดชลประทานแห่งนี้นะครับ
เป็นธรรมสถานนะคะถือว่าเป็นหอพระในเขตสังฆาวาสนะคะในใจกลางแวดล้อมด้วยกุฏิสงฆ์นะคะจำนวน 72 หลังด้วยกันนะคะซึ่งหมายเลข 72 นี้นะคะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่าน เตรียมไว้เพื่อเป็นการเฉลิมพระชนมพรรษาของ ในหลวงครบรอบ 72 ปีนะคะในปีหน้าเพราะว่าปีนี้ท่าน
ครับ
ปีนี้เป็น 72 พรรษานะคะเพราะฉะนั้นก็กุฏิที่จะสร้างใหม่ทั้งหมดเนี่ย72 หลังนะคะแล้วตรงกลางกุฏิเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งอุทยานนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะสร้างหอพระไว้ในขนาด 9 คูณ9 เมตรนะคะ9คูณ9เมตร
นี่ประมาณคร่าวๆนะครับ ตรง
2 ชั้นนะคะเป็น
สี่ แปดเหลี่ยมตรงกลางนะครับ
สถาน ใช่ค่ะ ก็ เสมือนหนึ่งเป็นโป๊ยกวนเหมือนกันนะคะถ้าพูดถึงแปดเหลี่ยมนะคะ
ถูก ท่านถึงบอกว่า
ก็
เหตุบังเอิญในโลกนี้ไม่มีนะครับก็อาคาร
แบบเสร็จในวันที่ท่านอาจารย์เสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ถือว่านี่ก็
พอดีแล้วก็
ถือว่าเป็นธรรมานุสถานสุดท้ายที่ เหมาะสมอย่างยิ่งแก่เหมาะสมแก่
เกียรติคุณของท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ความ
ทุกสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้สร้างมา
ปฏิบัติมานะเพราะฉะนั้นป๋าก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่จะมาร่วมหรือว่าเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ให้นะครับจะมีบัญชีเปิดเฉพาะในการที่ร่วมทำบุญงานศพท่านอาจารย์เนี่ยครับ
สำหรับท่านที่มาร่วมงานไม่ได้นะคะ
ไม่ได้คนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาได้นะครับก็สามารถร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์ได้เราจะสร้างศาสนสถานไว้เป็นที่ระลึกของท่านอาจารย์ไว้ที่วัด ชลประทานนะครับเนี่ยสำหรับคนที่มีความตั้งใจมีความกตัญญูระลึกถึงครูบาอาจารย์ ก็มาช่วยกันสร้างให้สถานที่แห่งนี้เป็นอาคารอาจารย์หม่าอีกที่หนึ่งเอาไว้ให้สำหรับพวกเราเนี่ยเวลานึกถึงระลึกถึงท่านอาจารย์อยากทำบุญให้ท่านอาจารย์
ค่ะ
ก็สามารถไปทำได้ที่วัด
ค่ะ
นะอันนี้
คือ ท่านก็ บอกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ย3 วันเนี่ยบางท่านก็ว่าสั้นไปนะคะแต่ว่าท่านก็บอกว่า เวลาที่ท่านอาจารย์สร้างแล้วเราทำให้ท่านอาจารย์เนี่ยก็ ยาวนานแล้วนะคะ
นะเพราะท่านอาจารย์ก็อยู่กับเรามาตลอดนะครับถึงท่านอาจารย์ไม่อยู่ก็ยังสั่งป่าไว้นะ เมื่อไหร่นึกถึงอาจารย์ก็จะมาช่วยนะครับ
จริงคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคำสั่งเสียสุดท้ายที่ท่านอาจารย์บอกถึงลูกศิษย์ คือบอกว่าให้ รักษาวิชาไว้นะคะอย่าทิ้งฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ ทำไว้ให้ทุกอย่างแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น หนังสือโรงเรียนสถานที่ต่างๆนะคะ
นะ แล้ว
ท่านอาจารย์ก็
นะรักษาไว้ให้พวกเรา
ถือว่าเป็นตัวแทนของท่านอาจารย์ที่จะอยู่กับพวกเราไป
นะก็อันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการนะครับขอให้แชร์ข้อมูลนี้ไปอย่างเป็นทางการนะเราจะมาร่วมสวดงานศพท่านอาจารย์3วันนะครับ17 18 19เวลา6โมง ที่วัดชลประทานนะครับข้อมูลรายละเอียดที่เป็นข้อความเดี๋ยวเราจะแปะไว้บนลิงก์เพจอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เข้าใจตรงกันส่วนเงินทำบุญทั้งหมดนะครับเอาไปมอบให้ที่หน้างานหรือถ้าท่านที่อยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราจะขอเวลา
โอนตามลิงก์ QR
เปิดบัญชีแล้วก็ทำลิงก์บัญชีนะครับให้นะเพื่อจะรวบรวม
ค่ะ
กำลังของพวกเราเป็นครั้งสุดท้ายสร้างอนุสรณ์สถานไว้ให้ท่านอาจารย์ที่วัดชลประทานนะครับ
ค่ะ
วันนี้ป๋ากับก้อยก็อธิบายหรือว่าให้ข้อมูลเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจพวกเราที่ พยายามจะทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยและก็ลงตัวมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับการจะแชร์หรือการจะบอกข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยกรุณาเช็คกับทีมงานก่อนนะครับหรือยึดถือจากประกาศทางเพจ
ทางเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเป็นหลัก
ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเป็นหลักเป็นที่สุดนะครับส่วนที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับเราก็ยังเปิดกิจการต่อนะครับเราไม่ได้มีอะไรที่จะมีการปิดหรืออะไรเพราะท่านอาจารย์
ค่ะ อ๋อ มี ข่าวลือว่า รีสอร์ทจะปิดตัวเหรอคะ
นั่นนะครับมีข้อมูลพอมันหลุดเนี่ยมันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นธรรมชาตินะพอมัน fake news มันง่ายเพราะว่าพอส่งกันนิดเดียวลิงก์มันก็ไปกันทั่วเลยนะครับจากคนไม่หวังดีคนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่โตไปเลยนะครับ
สรุปว่าไม่จริงนะ
ไม่จริงทุกอย่างเนี่ยรอฟังประกาศนะครับแต่ว่ามันต้องมีการ pruning มันต้องมีการ เปลี่ยนแปลงอันนั้นมันเป็นเรื่องของปกตินะครับ
ปรับเปลี่ยนเตรียมตัวนะคะ
ต้นไม้บางทีต้นไม้ใหญ่นะพอมันลมแรงล้มมันก็ต้องมาตัดแต่งกันใหม่ให้มันมีทรงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีแต่ว่าพวกเรายืนยันนะครับไม่ว่าเป็นทางคุณหมอเองทางครอบครัวเอง อะไรที่ท่านอาจารย์สร้างไว้ปณิธานอะไรที่ท่านอาจารย์ทำไว้เนี่ยพวกเราก็ยังคงรักษา เหมือนอย่างเช่นที่อาจารย์มีชีวิตอยู่นะครับ
ใช่ค่ะเราสืบสานเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์ให้ถึงที่สุดนะคะ ก็อยากจะให้คือท่านอาจารย์เนี่ยอยากเห็นลูกศิษย์รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ
นะ แล้วก็ที่ท่านอาจารย์สอนพวกเราทุกครั้งทุกวันนี้ก็เพื่อรวมผลรวมของทั้งประเทศนะครับไม่ได้เพราะคนใดคนหนึ่ง แล้วยิ่งเราเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ฮวงจุ้ยของทุกคนเข้มแข็งขึ้น ก็สมกับความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นคนโบราณนะเหมือนอย่างที่ป๋าบอกนะที่เวลาเขาบอกเนี่ยกตัญญูเนี่ยไม่เท่าทำตามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาบอกรักอาจารย์บูชาอาจารย์อันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ป๋าพูดแต่ว่าสิ่งที่เราควรทำคือทำเหมือนที่ท่านอาจารย์สอนเราแล้วก็อยากให้เราเป็นนะครับอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ป๋าก้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรเราก็จะพยายามอัปเดตให้กับทุกท่านทราบเป็นระยะระยะ
มุ่งมา่ปรารถนาของท่านอาจารย์
นะครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ